เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำมาก ๆ กับตัวของ Mitsubishi Outlander ครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวของรถ phev อ้าวย่อมาจากอะไรบ้างนะครับ Plug-in Hybrid Electric Vertical โอ้โห เป็นไงนะข้อมูลแน่นๆเฮ้ยขับดีมาก ๆ ถ้าใครยังแบบขับรุ่นไหนมายังไม่เคยลองนะ ผมว่ามาลองแล้วติดใจทุกรายนะครับผมเป็นรถเรื่องของการผสมผสานนะครับ ผมเสียบปลั๊กได้ไฮบริดได้ เครื่องยนต์ได้แล้วคุณดูสภาพภายใน ผมว่า feel มันเป็นรถแบบยุโรปอะในคราบของแบบรถญี่ปุ่นเลยนะ feel นี้เลยนะ ไมล์วิ่งมาอยู่แค่แสนสามคุณผู้ชม น่าใช้นะครับ ช่วงล่างดีเหมาะกับรถคุณท่านคุณเธอแบบคุณหญิงคุณนาย หรือคนที่แบบต้องการแบบรถที่มีความนั่งสบายและเน้นในเรื่องของความประหยัด มือหนึ่งออกห้างนะ บอกเลยนะว่ารุ่นนี้อยู่ล้านเจ็ดโอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ยนะครับ กับราคานี้นะครับผมด้านท้ายก็เปิดแบบกว้างๆนะ ไฟฟ้าอีกต่างหากนะ ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ผมหาแบบในรถใน rate ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้แล้วบอกแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนกับเป็นเรื่องของระบบการขับขี่ แล้วก็ช่วงล่างและความประหยัดคันนี้นะ อยู่แค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หกเก้าเก้า ครับ ติดต่อมา ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด จากมือหนึ่งล้านเจ็ดอะ